BYD ผู้ผลิตรถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV รายใหญ่ของจีน เริ่มเปิดตลาดรถยนต์ในต่างประเทศเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน เริ่มจากผลิตรถโดยสารไฟฟ้า รถยก รถแท็กซี่ ตอนนี้ได้ผลิตรถยนต์นั่งส่งออกไปยังละตินอเมริกา ยุโรป และเอเชียแปซิฟิก
开始向海外地区
ผู้บริหาร ของ BYD บอกว่า
Last year, B Y D started to sell new energy passenger cars to outside markets.
ปีที่แล้ว BYD เริ่มขาย รถยนต์นั่งในต่างประเทศ
First batch of one thousand five hundred pure electric S U Vs sent to Norway.
โดยส่ง ออกรถเอส ยู วีไฟฟ้า หนึ่ง พันห้าร้อยคันไปประเทศ นอร์เวย์
And this year were Netherlands, Sweden, and Germany.
และปีนี้กำลัง ขยายตลาดไปยังเนเธอร์แลนด์สวีเดนและ
And we will also participate in the show in Paris this October to offer quality N E V products to local customers.
เยอรมนีและกำลังจะเข้าร่วมงานแสดงรถยนต์ ที่กรุงปารีส ฝรั่งเศสในเดือนตุลาคม นี้
Our plug-in hybrids have also made great progress in the American market.
นอกจากการส่งออกรถยนต์เอ็น อี วี
在
ผู้ผลิตบางรายยังส่งชิ้นส่วนรถยนต์เอ็นอี
已有重大进展。
วี ส่งออก อย่างค่ายอูหลิง ได้เริ่มส่งชิ้นส่วนการผลิตรถ เอ็น อี วี ไปยังอินโดนีเซีย
第一阶段以印尼为中 心。
ผู้บริหารค่าย
In the first phase, we want to center on Indonesia and get through to Southeast Asian and Middle Eastern markets.
รถยนต์ของ เอส เอไอ ซี จี เอ็ม อูหลิงออโตโมบิล บอก ว่า ในระยะแรกมีแผนใช้อินโดนีเซียเป็นศูนย์กลาง
We want to help formalize local third phase,
จากนั้นจะขยาย ตลาดไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง
we will enter into the European, Japanese, and South Korean markets.
นอกจากนี้ก็จะเปิดตลาดใหม่ที่อินเดียและอียิปต์ ซึ่งมีทั้งการส่งออกส่วนประกอบหลักของรถยนต์
在上海市，Driven by Shanghai's continuous new energy tech innovation and industrial export volume,
และสร้างโรงงาน ใหม่ที่นั่น ในระยะต่อไปจะเข้าสู่ ตลาดยุโรป ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้
it has become an emerging power supporting the city's exports.
ด้วยการ พัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีพลังงานใหม่อย่างต่อเนื่อง ทำให้รถยนต์พลังงานใหม่ของจีนกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรป ช่วยทำให้ยอดการส่งออกรถยนต์ของจีนเติบโตอย่างต่อเนื่อง